พามาชมสำนักงานสีน้ำเงินที่มีปีกหลังคาสีขาวกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโครงเหล็กกรุผนังไอโซวอลทำสีน้ำเงินทั้งตัวค่ะ ด้านบนนะคะทำปีกหลังคารอบตัวขนาด 30 เซนค่ะ ข้อดีของปีกหลังคานะคะ สามารถกันฝนและเป็นบังใบได้ค่ะ ตัวใบนี้นะคะมีประตูบานเลื่อนคู่นะคะ ขนาดเมตร60คูณ2เมตร1บานนะคะ หน้าต่างบานเลื่อนคู่ 1 บานขนาด 1 เมตรคูณ1เมตรนะคะ ด้านซ้ายและขวานะคะ เราติดเป็นตัวหน้าต่างบานฟิกขนาดเมตร50คูณ50เซนนะคะ เข้ามาภายในค่ะ ตัวผนังตัวนี้นะคะ เป็นผนังฉนวนกันความร้อนนะคะ ที่หนาถึง 2 นิ้วค่ะ ตัวพื้นนะคะ เราปูเป็นกระเบื้องยางนะคะ ใบนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นสีเทาค่ะ ระบบไฟฟ้าของตู้ใบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกที่จะไปทำเองหน้างานนะคะ ให้เราติดตัวพัดลมดูดอากาศไว้ให้ 1 ตัวด้วยกันนะคะ ใครสนใจทำตู้แบบนี้นะคะ มีไอเดีย มีดีไซน์ แล้วก็มีงบในใจนะคะ สามารถปรึกษาเราได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ